สวัสดีครับ แล้วก็พบกับผมอีกครั้ง แอร์นโปเลียน จากช่อง History by Admin Napoleon ก็เรียกว่าใกล้เข้ามานะครับ สำหรับภาพยนตร์เรื่องจักรพรรดินโปเลียน ซึ่งจะเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ในโรงภาพยนตร์ ก็ไม่รู้ว่าโรงที่ไหนจะฉายบ้างนะครับ แต่ก็อย่าลืมไปสนับสนุนกันนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ย ก็ได้ทำการวิเคราะห์แล้วก็ reaction คลิปตัวอย่างภาพยนตร์นโปเลียน หรือเบื้องหลังภาพยนตร์นโปเลียนบ้างแล้ว คือก็เป็นธรรมดานะครับที่ ภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์เนี่ย มันจะไม่ได้เหมือนประวัติศาสตร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมีดัดแปลงบ้าง เพื่อให้บทดำเนินไปได้ หรือเพื่อให้ผู้ชมเข้าใจง่ายๆนะครับ ซึ่งนโปเลียนเวอร์ชันนี้เนี่ย ก็มีบางอย่างที่ไม่เหมือนกับนโปเลียนที่เป็นเวอร์ชันของความจริงนะครับ ก็คือนโปเลียน เวอร์ชันของวาควีนเนี่ยเล่นจับดาบมารบเองเลย บ่อยครั้งมาก ตั้งแต่ภาพโปรโม จนถึงตัวอย่างหลายอันนะครับ ที่หลุดออกมา ก็แสดงให้เห็นว่าวาควีนเนี่ย ทั้งควบม้าฟันดาบ ราวกับเป็นทหารม้า ทั้งที่เอาตรงนะครับว่า เวอร์ชันซีรีส์หรือภาพยนตร์เกี่ยวกับนโปเลียนหลายเวอร์ชันนะครับ เออไม่นับเวอร์ชันที่มันตลกตลกนะ เวอร์ชันที่นโปเลียนออกมาจริงจังเนี่ย ก็ไม่ได้เห็นนโปเลียนมาลงมาบู๊เองขนาดนี้ ซึ่งก็ทำให้ผมคิดออกว่า ไหนๆก็ไหนแล้ว ต้องมาทำคลิปรวบรวมวีรกรรมของนโปเลียน ที่เคยลงแนวหน้า หรือออกมารบมาต่อสู้ เองในสนามรบบ้างครับ ซึ่งก็มีไม่ค่อยเยอะหรอกครับ จะเป็นอย่างไรก็มารับชมได้เลยครับ คือก่อนที่จะเข้าเรื่องนโปเลียนนะครับ ก็มาขอเท้าความเรื่อง แนวคิดของการเป็นทหารนะครับ ในช่วงยุโรปคริสตศตวรรษที่สิบแปด ซึ่งมันก็จะมีผลกระทบต่อนโปเลียน รวมถึงนายทหารร่วมสมัยนะครับ ว่าทำไมการกระทำของพวกเขาออกมาเช่นนั้น หลายคนเคยศึกษาประวัติศาสตร์ยุคกลางนะครับ ก็จะเห็นพวกอัศวินขี่ม้า เอาทวนมาแทงกัน ซึ่งพวกเขาก็คือหน่วยรบที่เป็นชนชั้นสูงนะครับ และก็เป็นหัวกะทิในยุคนั้น แล้วถามว่าอัศวินเหล่านั้นมันหายไปไหน คือไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ พวกชนชั้นสูงเนี่ย เขาได้แปลสภาพจากบรรดาอัศวินที่รบบนหลังม้า มากลายเป็นนายทหาร หรือ officer แทน ซึ่งมันก็ด้วยหลายปัจจัยด้วยกันนะครับ ทางอาวุธดินปืนที่พัฒนาให้รุนแรงมากขึ้น ทำให้การชาร์จอย่างกล้าหาญแบบอัศวินเนี่ย เหมือนการจะฆ่าตัวตายเสียมากกว่า รวมถึงพัฒนาการของทหารราบ และจำนวนกองทัพที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ยิ่งทำให้ชนชั้นสูงเนี่ยเปลี่ยนบทบาทไป กลายเป็นนายทหารแทน ซึ่งทำหน้าที่ คุมหน่วยต่างๆในกองทัพ ทั้งนี้นะครับ วีรคติความกล้าหาญแบบอัศวินของนายทหารนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายทหารฝรั่งเศสก็ยังคงมีอยู่สูงมาก พวกเขาถูกปลูกฝังให้แสดงความกล้าหาญในสนามรบ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งมันก็คือการนำหน้าเหล่าทหารในการรบนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าเหล่าบรรดาทหารฝรั่งเศสหรือรัสเซียนะครับ ในช่วงยุคสงครามนโปเลียนเนี่ย จะสูญเสียชีวิตกันเยอะมาก เพราะด้วยแนวคิดแบบนี้เนี่ยแหละ ส่วนทหารออสเตรียนะครับ จะถูกปลูกฝังด้วยชุดความคิดอีกแบบหนึ่ง และตัวนโปเลียนเองนะครับ ก็เป็นคนที่ชอบศึกษาประวัติศาสตร์ อ่านอะไรที่มันโรแมนติก ที่มันแสดงถึงความกล้าหาญของนักรบสมัยก่อนมาเยอะนะครับ ซึ่งมันก็ส่งผลต่อ การกระทำของเขาไม่มากก็น้อย ถึงแม้นายทหารนะครับ อาจจะไม่ลงไปรบเอง หรือลงไปต่อสู้แบบ แบบถึงเนื้อถึงตัวกับข้าศึก แต่ก็มีบางคนทำนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทำกันหรอก แต่การที่นายทหารเนี่ยออกมานำหน้า ออกมาให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเห็นว่า พวกเขาเนี่ยไม่ได้มุดหัวหลบอยู่ในเต็นท์หรือที่ปลอดภัย นั่นก็เป็นการแสดงความกล้าหาญที่มากพอแล้ว ซึ่งนายทหารออสเตรียส่วนใหญ่นะครับ จะออกไปทางเสนาธิการมากกว่า นั่นคือการทำงานเบื้องหลังนะครับ อัตราการสูญเสียชีวิตในต่ำกว่าของรัสเซียหรือฝรั่งเศส ซึ่งผมก็ขอเล่านโปเลียนตั้งแต่ยังเด็กนะครับ เพื่อปูพื้นฐานว่า เขาเป็นคนยังไง ในห้องที่เรียนหนังสือนะครับนโปเลียนเนี่ย เป็นคนที่เก่งวิชาการนะครับ เช่นพวกคณิตศาสตร์ ประวัติศาสตร์ วิศวกรรม ซึ่งในคีซึ่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ เขาถึงขั้นได้รางวัล คณิตศาสตร์ยอดเยี่ยมจากดยุคแห่งออร์เลออง แล้วก็ในช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม นะครับ ก็มีผู้ตรวจการหลวงเนี่ย มาตรวจสอบนักเรียนทหารที่โรงเรียนเบรียน ซึ่งเขาก็ได้บันทึกถึงนโปเลียนว่า นโปเลียนโบนาปาร์ต เกิดวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า สูง ห้าฟุตสามนิ้ว เป็นคนว่างอนสอนง่าย จริงจัง และกระตือรือร้น เป็นคนที่โดดเด่นในแง่คณิตศาสตร์ และเก่งประวัติศาสตร์ รวมถึงภูมิศาสตร์ แต่กระนั้นก็ตามนะครับ นโปเลียนก็ไม่ได้เก่งเรื่องกายภาพ เขาไม่ถนัดเรื่องการเต้นรำ ฟันดาบ หรือร้องเพลง แต่บันทึกตรงนี้นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่า นโปเลียนเนี่ยไม่ใช่คนที่มีกายภาพโดดเด่นหรือแข็งแรงอะไรนะครับ และต่อมาเมื่อนโปเลียนเรียนจบครับ เขาก็เลือกเป็นทหารปืนใหญ่ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเหล่าทหารปืนใหญ่เนี่ย มันไม่ใช่เหล่าที่ต้องใช้พละกำลังหรือทักษะในการต่อสู้ แบบระยะประชิดสูงนะครับ ไม่เหมือนทหารม้าหรือทหารราบ มันเน้นการคำนวณ เน้นการคิดวิเคราะห์เป็นหลักมากกว่า ซึ่งนโปเลียนนะครับ ก็ถูกสอนมาแนวนี้แหละ ทั้งการไปสำรวจภูมิประเทศเพื่อหาที่ตั้งปืนใหญ่ หรือการฝึกยิงปืนใหญ่ในรูปแบบต่างๆนะครับ มีครั้งหนึ่งนะครับ ในวันที่หนึ่งสิงหาคมคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด นโปเลียนก็ได้เป็นผบ.กองร้อยนะครับ ในการสาธิตการยิงปืนใหญ่ โดยกระสุนปืนใหญ่แบบธรรมดานะครับ ให้ยิงย้อยเป็นมุมยิงใหญ่ แบบปืนคก ซึ่งผลการทดสอบนะครับ ก็เป็นที่น่าพึงพอใจ ให้เหล่าคณะกรรมการที่มาดูนะครับ หลังจากนี้อีกแค่เพียงปีเดียวเนี่ย ชีวิตของนโปเลียน หรือของทั้งคนฝรั่งเศสเลยก็ได้ ก็เปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อการปฏิวัติฝรั่งเศสได้เกิดขึ้น ซึ่งชีวิตห้วงนี้ของนโปเลียนนะครับ ก็ค่อนข้างผันผวนมากมาย มีทั้งลี้ภัยโดนไล่ล่า หรืออย่างไรก็ตามนะครับ แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ย ด้วยทางเส้นและก็ด้วยความโชคดีอะไรบางประการนะครับ เขาก็ได้เป็นผบ.เหล่าทหารปืนใหญ่นะครับ ในการปิดล้อมที่เมืองตูลงคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งที่นี่เองนะครับ ที่ทำให้นโปเลียนเนี่ย ได้โชว์ฝีไม้ลายมือ แล้วก็ได้ก้าวขึ้นสู่การเป็นนายพลในที่สุด และที่ตูลงนะครับ ก็น่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ที่นโปเลียนเนี่ย ได้ทำการสู้แบบระยะประชิด แบบถึงเนื้อถึงตัวกับข้าศึก ซึ่งก็จะขอเล่าข้ามช็อต การวางแผนหรือการ หรือการรบที่ตูลงไปเลยนะครับ ข้ามไปถึงช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งกองทัพฝรั่งเศสเนี่ย ได้ล้อมป้อมมันเกฟ ป้อมจุลศาสตร์ของฝ่ายพันธมิตร แล้วก็ได้เข้าตีแตกหักในคืนนั้นนะครับ ซึ่งฝ่ายฝรั่งเศสเนี่ยเลือกโจมตีในเวลากลางคืน และโจมตีจากหลายทิศทางนะครับทำให้ฝ่ายที่โดนล้อมเนี่ย งุนงงสับสน แต่การรุกก็เป็นไปได้อย่างล่าช้านะครับ เพราะว่าฝนตก และตอนนั้นเนี่ยนายพลดูกงมีเยนะครับ ซึ่งเป็นผบ.กองทัพฝรั่งเศสท่าไม่ค่อยจะดีนะครับ ก็เลยสั่งให้นโปเลียนเนี่ย นำกองหนุนในมือเขาเนี่ย ลุกขึ้นไปช่วยพวกทหารราบที่กำลังเข้าตีป้อมมันเกฟ ซึ่งนโปเลียนพร้อมกับเพื่อนของเขานะครับ อย่างผู้กองบุยลองเนี่ย ก็ลุยฝ่า เชิงเทินและเนินดินของป้อมขึ้นไปได้ ซึ่งก็ดูเหมือนทิศทางที่ กลุ่มของนโปเลียนไปเข้าตีนะครับ เป็นทิศทางที่การป้องกันค่อนข้างเบาบาง เพราะว่าฝ่ายอังกฤษเนี่ย ไปป้องกันในรบอื่นหมด จนเหลือการป้องกันที่เบาบางมาก เมื่อฝ่ายนโปเลียนไปถึง ซึ่งนโปเลียนกับบุยลองนะครับ ก็พาทหารพรานประมาณ ยี่สิบสาม คนเนี่ย บุกเข้าไปใจกลางป้อมได้นะครับ แล้วก็บุกไปสังหารเหล่าทหารปืนใหญ่ฝ่ายอังกฤษ ที่เฝ้าอยู่ตามป้อมจนตายกันหมด แต่ฝ่ายอังกฤษเมื่อรู้ทันนะครับว่า ฝ่ายฝรั่งเศสเนี่ยเล็ดลอดเข้ามาใจกลางป้อมได้แล้ว ก็เลยโจมตีกลับโดยทหารนาวิกโยธินเกือบแปดสิบกว่านาย ซึ่งการโจมตีครั้งนี้นะครับ ก็ทำให้นโปเลียนเนี่ยเกือบเอาตัวไม่รอด เหล่าทหารพรานฝรั่งเศสนะครับที่บุกเข้ามาเนี่ย โดนฝ่ายอังกฤษ สังหารเสียก็หมดรวมถึงเพื่อนของนโปเลียนอย่างมูยลองนะครับก็ได้รับบาดเจ็บ และตัวนโปเลียนเองก็เช่นกันนะครับ ที่โดนจ่าชาวอังกฤษเนี่ย เอาดาบปลายปืนหรือว่าทวนเนี่ยครับ แทงเข้าที่ต้นขา จนได้รับบาดเจ็บ และนโปเลียนก็พยายามเอาดาบปัดป้องนะครับ แต่ก็โชคดีเสียเหลือเกินนะครับที่ว่า ดูกองมีเยเนี่ย ได้ส่งกองหนุนซึ่งเป็นทหารแกเดียร้อยกว่านายเนี่ยเข้ามาช่วย แล้วเหล่าแกเดียนะครับ ก็ผลักดันการโจมตีทหารอังกฤษกลับ จนท้ายสุดในรุ่งเช้านะครับ ฝรั่งเศสก็สามารถยึดป้อมมันเกมได้สำเร็จ และนี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายนะครับ ที่นโปเลียนเนี่ยลงมาสู้แบบระยะประชิด หลังจากการยึดที่ตูรองนะครับ ชีวิตนโปเลียนก็มีขึ้นมีลงเหมือนเดิมนะครับ แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยนโปเลียนก็ได้มาเป็นผบ.กองทัพแห่งอิตาลี ในคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก แน่นอนนะครับว่าในฐานะที่เป็นผบ.กองทัพระดับสูงขนาดนี้เนี่ย มันก็เป็นการยากนะครับ ที่จะตัวไปเสี่ยงในสนามรบ แต่กระนั้นก็ตามนะครับ การทัพอิตาลีของนโปเลียน ในช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก เนี่ย ก็ได้สร้างชื่อเขามาก เช่นในการยุทธที่โลดินะครับ ซึ่งกองทัพนโปเลียนเนี่ยกำลังไล่ตามกองทัพออสเตรียที่ล่าถอย และพวกออสเตรียก็ป้องกันสะพาน ที่โลดินะครับนโปเลียนเนี่ย ก็ควบม้ามาแนวหน้า ตรงบริเวณที่สะพานที่สู้รบด้วยตนเอง แล้วก็ได้สั่งให้ ปืนใหญ่บริเวณรอบๆนะครับ ตั้งปืนในบริเวณที่เขากำหนด แล้วก็ยิงใส่ข้าศึกนะครับ ในจุดที่เขามองว่าเป็นจุดแตกหัก บ้างก็ว่านโปเลียนถึงขั้นลงไปเล็งปืนใหญ่ หรือบรรจุกระสุนปืนใหญ่ด้วยตนเอง จากการกระทำอันกล้าหาญครั้งนี้นะครับ ทำให้เหล่าทหารเนี่ย เริ่มตั้งฉายาให้นโปเลียนว่า สิบโทตัวน้อย หรือ Le Petit Caporal ก็คือไม่ได้หมายความว่านโปเลียนเนี่ยตัวเล็กหรือว่าไงนะครับ แต่หมายความว่าการกระทำของนโปเลียนเนี่ย เหมือนนายทหารชั้นผู้น้อยไม่มีผิดเลย และทำให้เขาได้รับความเคารพอย่างมาก และการยุทธหนึ่งนะครับ ในช่วงปลายปีนั่นเอง ก็ได้ทำให้นโปเลียนเนี่ยกลายเป็นตำนาน นั่นคือการยุทธที่สะพานอาคูรานะครับ ซึ่งถือเป็นการยุทธที่นองเลือดครั้งหนึ่งของฝรั่งเศส แต่เป็นชัยชนะทางโฆษณาชวนเชื่อของนโปเลียนก็ว่าได้ เหตุการณ์ก็คล้ายเดิมนะครับ นั่นคือฝ่ายฝรั่งเศสเนี่ย ต้องการข้ามสะพานที่อาคูราแต่ฝ่ายออสเตรียเนี่ย ป้องกันอย่างหนาแน่นมาก ซึ่งท้ายสุดนะครับ ตามตำนานก็ได้กล่าวไว้ว่านโปเลียนเนี่ย คว้าธงไตรรงค์ฝรั่งเศสขึ้นมา แล้วก็วิ่งนำหน้าทหาร ข้ามสะพานไปการบุก ไปยังฝั่งตรงข้าม ซึ่งฝ่ายออสเตรียเนี่ยก็ระดมยิงมาหนักมากนะครับ จนท้ายสุดเนี่ยเพื่อนของนโปเลียนอย่างผู้กองมุยหลองก็เสียชีวิตลง รวมถึงฝ่ายออสเตรียก็ได้โจมตีตอบโต้เลยนะครับ ทำให้ตัวนโปเลียนเนี่ยพลัดตกลงไปในคลอง แล้วเคราะห์ดีนะครับที่ว่า ทหารของเขาเนี่ยมาลากตัวออกไปได้ทัน ซึ่งทหารของเขาเนี่ยถึงกล่าวว่า ท่านนายพล เราเสียท่านไปไม่ได้ ถ้าท่านตายเราจะแพ้ แต่ก็มีอีกกระแสหนึ่งครับ ก็ได้กล่าวว่า นโปเลียนก็คว้าธงมาแหละ แต่ก็โบกอยู่ตรงตีนสะพานนะครับ ไม่ได้วิ่งบุกข้ามไป แล้วก็พยายามโน้มน้าวให้ทหารนะครับ วิ่งข้ามไปสู้กับฝ่ายออสเตรีย แต่ก็ไม่มีใครไปนะครับ เพราะฝ่ายออสเตรียระดมยิงมาหนักมาก แต่การกระทำครั้งนี้ก็ถือว่าอันตรายอยู่นะครับ เมื่อออสเตรียโจมตีตอบโต้ นโปเลียนก็พลัดตกไปในคลอง แล้วทหารก็มาช่วยเขาไว้ได้ ซึ่งการยุทธที่อาคูล่านะครับ ก็จบลงด้วยชัยชนะของฝรั่งเศส ซึ่งหลังจากการทัพอิตาลีนะครับ นโปเลียนก็ไม่ได้ลงไปเสี่ยงอะไรมากต่อไป และเมื่อเขาขึ้นเป็นจักรพรรดินะครับ คือนอกจากจะเป็นผบกองทัพแล้วเนี่ย ยังเป็นประมุขของรัฐอีกด้วย แน่นอนว่าการเอาตัวลงไปเสี่ยงในสนามรบเนี่ย ยิ่งเป็นเรื่องยากยิ่งขึ้น แต่นโปเลียนก็ยังคงเป็นนโปเลียนคนเดิมนะครับ บ่อยครั้งที่เขาปรากฏตัวในแนวหน้าเพื่อให้กำลังใจทหาร นี่ก็มีช่วงหนึ่งนะครับ ช่วง แคมเปญก่อนการยุทธที่อัลตริดนะครับ นโปเลียนก็ได้ขี่ม้าตระเวนไปกับ คณะทหารติดตามจำนวนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็โดนพวกคอสแซกซุ่มโจมตี แต่ก็หนีตัวรอดมาได้ หรือในการยุทธที่ลาติสบอนนะครับคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เมื่อนโปเลียนรบกับออสเตรียอีกรอบหนึ่ง ซึ่งงวดนี้นะครับ นโปเลียนก็ไม่ลงไปแนวหน้า แต่ก็ดันมี สะเก็ดของกระสุนปืนใหญ่นะครับ สะเก็ดเล็กๆเนี่ย ทะลุเข้ามาในรองเท้าของนโปเลียน แล้วก็กระแทกเข้ากับข้อเท้าของนโปเลียนต่างๆนะครับ แต่เหมือนความเร็วมันจะต่ำแล้ว สะเก็ดดังกล่าวก็ไม่ได้เจาะทะลุเข้าไปในเท้าของนโปเลียนนะครับ ซึ่งนี่ก็ถือเป็นอาการบาดเจ็บอีกครั้งหนึ่งของนโปเลียนจากการรบ แต่มันก็ไม่ใช่บาดเจ็บอะไรมากนะครับ เพราะนโปเลียนก็ยังคงขี่ม้าคล่องปอ จนกระทั่งมาถึงช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง นะครับ นโปเลียนก็โดนพวกคอสแซกเนี่ยซุ่มโจมตีอีกครั้งหนึ่ง และคราวนี้ก็มีทหารม้าสามพงนะครับ มากันพวกคอสแซกให้ห่างจากนโปเลียน ซึ่งภายหลังจากนี้นะครับ นโปเลียนก็ระวังคอสแซกมากนะครับ ถึงขั้นที่ว่าห้อยยาพิษไว้ที่คอตัวเอง ถ้าเกิดถูกคอสแซกจับตัวได้เนี่ย เขาก็จะกินยาพิษฆ่าตัวตาย ในช่วงคริสตศักราช หนึ่งแปดหนึ่งสาม นะครับ เป็นช่วงที่นโปเลียนกำลังเพลี่ยงพล้ำ แต่เขาก็ระดมกองทัพใหม่นะครับ ไปสู้กับฝ่ายพันธมิตร ซึ่งในจำนวนมากนะครับ เป็นทหารหนุ่ม ที่มีประสบการณ์ ซึ่งในการยุทธที่ลุเซนนะครับ ทหารนโปเลียนเนี่ย ก็ได้แตกและถอยร่นเป็นจำนวนมาก ซึ่งนโปเลียนเนี่ยครับ ก็นำพวกเขา ด้วยตนเองไปสู่แนวหน้าของสนามรบอีกครั้งหนึ่ง ตัดมาถึงช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ นะครับ ซึ่งในช่วงนี้ พันธมิตรได้ทำการลุกรานฝรั่งเศส กองทัพฝรั่งเศสก็เหลือไม่มากนะครับ แต่ด้วยความที่กองทัพน้อยนี่แหละ มันเลยอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของนโปเลียนอย่างเหมาะมือ นโปเลียนในช่วงคริสตศักราช หนึ่งแปดหนึ่งสี่ นะครับ เสมือนกับร่างไปตอนหนุ่ม ในช่วงการทัพที่อิตาลีอีกครั้งหนึ่ง เขาให้นำกองทัพรบกับข้าศึกเป็นจำนวนมาก หลายสิบศึกในเวลาไม่กี่เดือน โดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย มีครั้งหนึ่งนะครับในการยุทธที่เบรียน ซึ่งเบรียนก็เป็นที่เดียวกับที่นโปเลียนเคยเรียนตอนเด็กนะครับนโปเลียนก็สามารถเอาชนะกองทัพปรัสเซียของนายพลบูเชอร์ได้ในห้วงระหว่างการยุทธนี้นะครับ ก็มีคอสแซกกลุ่มเล็กๆเนี่ย เล็ดลอดเข้ามาถึงกองบัญชาการที่นโปเลียนอยู่นะครับ ซึ่งนโปเลียนเนี่ย ก็อยู่ใกล้คอสแซกมากถึงขนาดที่ว่าจะโดนโทนแทงตายได้อยู่แล้ว แต่ก็มีนายทหารประจำตัวคนหนึ่งนะครับชื่อกูโก้เนี่ย ก็มาสกัดคอสแซกคนนี้ โดยการเอาปืนยิงใส่ จนคอสแซกนายนั้นเสียชีวิต ซึ่งนี่ก็น่าเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ สำหรับประสบการณ์เฉียดตายของนโปเลียนถ้าไม่นับที่แกกินยาพิษนะครับ นั้นแกพยายามฆ่าตัวตาย หรือก็มีอีกครั้งหนึ่งนะครับในการยุทธที่มอนทรีล ที่นโปเลียนเนี่ยเป็นคนจัดตั้งกองร้อยปืนใหญ่ แล้วก็เล็ง แล้วก็เล็งปืนใหญ่ด้วยตัวเอง ซึ่งภายหลังจากนี้นะครับนโปเลียนก็ไม่สามารถมาฟื้นฟู สถานการณ์ของกองทัพตัวเองได้ครับและเขาก็ยอมแพ้ในที่สุดพอกลับมาในช่วงคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า นะครับ ซึ่งนโปเลียนเอาตรงเนี่ยสุขภาพก็ไม่ค่อยจะดีแล้ว แล้วก็เจ็บป่วยหลายครั้งนะครับ จนกระทั่งเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาพ่ายแพ้ในวอเตอร์ลู จากประสบการณ์รบเกือบ ยี่สิบสาม ปีของนโปเลียนนะครับ ตั้งแต่หนุ่มยันแก่เนี่ยจะเห็นได้ว่านโปเลียนได้แสดงความกล้าหาญ ในฐานะนายทหารมาหลายครั้ง และก็มีประสบการณ์เฉียดตายหลายครั้งเช่นกัน ซึ่งด้วยความที่นโปเลียนเป็นทหารปืนใหญ่โดยพื้นฐานนะครับ แน่นอนว่าการที่เขาจะลงรบเองเนี่ย มันก็ต้องลงมารบในฐานะของทหารปืนใหญ่นะครับ เอาง่ายๆนะครับอย่างจอมพลเนหรือมูร่าเนี่ยซึ่งเขาเป็นทหารม้าโดยพื้นฐานนะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะแสดงความกล้าหาญของเขา ด้วยการนำมาชาร์จข้าศึกในการรบ แต่สำหรับทหารปืนใหญ่เนี่ย มันก็คือการเล็งปืนใหญ่ การตั้งกองร้อยปืนใหญ่ หรือแม้กระทั่งการ โหลดกระสุนลูกปืนใหญ่ให้ตนเองนะครับซึ่งก็ไม่มีทหารคนไหนก็ทำกัน และแน่นอนว่าสำหรับมาตรฐานของยุคนโปเลียน หรือในยุคถัดมานะครับนโปเลียนก็ถือเป็น role model หรือเป็นไอดอลทางการทหารที่หลายคนยกย่องนะครับ ในแง่ต่างๆ ไม่จำเป็นต้องมาจับดาบฟันหรือว่า ลงรบด้วยตนเองแบบที่ สื่อฮอลลีวูดหรือว่า วีรบุรุษแบบในนิยายนะครับ เขาก็ถือว่าสอบผ่านแล้ว ในฐานะนักการทหารชื่อดัง ก็จบไปนะครับสำหรับเรื่อง การสู้รบของนโปเลียนในสงคราม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ